เชิญคุณอัดอั้นต่อไปเถอะ
เดี๋ยวสีห้องโต้
Ask me
คุณป๊อตใช่ไหมไม่กล้าแล้วสิ
the wind could sing.
แล้วแต่คุณจะ คิดเจอกันพรุ่งนี้
We close our eyes to feel and
อัดอั้นด้วย
ฉันกำลังไปเปิดประตูให้
smile.
พูดให้เคลียร์เลยนะตกลงเราเป็นอะไรกันแน่นะ
คุณบ้าหรือเปล่าปีหน้าต่างดึกขนาดนี้ตกลงไปจะทำยังไง
ใครบอกคุณไม่เปิดประตูให้ผมเล่า
ได้เดี๋ยวเปิดให้เลย
ไม่ต้องแล้ว ตรงนี้แหละจูบได้ไหม คุณจะขำสิตกลงว่าจูบได้ไหมฮะ
Staring at my phone,
คุณนี่ดุจริงๆ
waiting for your text.
ฉันบอก คุณแล้วไงว่าได้นะ
I'd say I had a good chance
ยืนสูงขนาดนี้รีบลงไปเถอะเดี๋ยวเปิดประตูให้
to open up your heart.
ครับ โอ้ย
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ขาผมแพลงแล้ว
ไม่เป็นไรใช่ไหม เซี่ยจือเหยา นี่
The need to confirm if you
คุณขาแพลงเห รอ
ขาแพลงอะไรแล้ว
like me like I wanted you.
คุณแกล้งขาแพลงเหรอ
You need to validate, validate my love for you. It's so loud, beating up my heart for you. Off the ground,
เซี่ยจือเหยา อย่าได้คืบจะเอาศอกได้ไหม
so hard,
ขอจูบอีกที
honey, breathe validation feels so near.
เสียงโต้
ฮะ อ๋อ <laughs> แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันลงไป
ครับผม
ไปกันไปกันไปกัน ไปสายเดี๋ยวจะหมดซะก่อนมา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 
มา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  มานี่อ่ะค่อยๆไม่ต้องรีบ
เมื่อคืนหลับสนิทไหม
ไม่เลย
ตีสามแล้วยังส่งข้อความมาหาฉันอีก คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
คุณก็ไม่ตอบผมนี่
คุณพี่คะ ตีสามนะ คุณไม่หลับไม่นอนหรือไงตีสามนะ
ไป
ไปกัน
ไปกัน คุณนี่รู้งานนะ
ฮะ อะไร
ลาวดีมาก
นี่เซี่ยจือเหยา เอวคุณเล็กมากเลยนะ
เออจะจับมั่วหน้าระวังด้วยแล้ว
ฉันจะจับอ่ะ
ไปแล้วนะ
旅途，
อืม ไปกัน
ไปกัน
一步星辰，一步彩虹，错过相拥，时间几处有微风，几处藏着心动，填谁的梦？在落着雨或阳光的夜，且行且远的时光，才告别。Sometimes I need a beautiful smile, although the seasons go by. 如少年时热爱，Sometimes I feel I fall in love.
สวยจัง กว้างมากเลย
或许
คิดถึงตึกสูงๆมา
也能是与颜色。
อืม ในอนาคตอาจจะคิดถึงก็ได้มั้ง คิดถึงการใช้ชีวิตในเมืองอะไรทำนองนั้น คนเราก็แบบนี้แหละใช่ไหม ความคิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หลังได้ทุกอย่างมาหมดแล้วก็จะเปลี่ยนไปตามปกติ
พอได้มาทุกอย่างแล้วจะเปลี่ยนไปตามปกติเหรอ ผู้หญิงสวยๆไว้ใจไม่ได้เลย
ฉันหมายถึงเรื่องราว คุณอย่าแปลความฉันผิดสิ
อุ้ยนี่เริ่มลงไม้ลงมือแล้วนะเนี่ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ย ล้อเล่นหน้าทำจริงจังไปได้
ผู้ชายเจ้าเล่ห์
เออ ผมเนี่ยนะเจ้าเล่ห์นะฮะผมผู้ชายซื่อๆใสๆเหมือนน้ำใสก้นบ่อเจ้าเล่ห์ตรงไหนเนอะ
อืม
ฮะ ฮะ
<laughs> ฉันจะบอกให้นะ ฉันก็เพิ่งรู้ตอนกลับมาครั้งนี้แหละ คิดดูสิ ก่อนฉันจะไป ทำไมคุณต้องส่งสร้อยไม้แกะสลักให้ฉัน ฮะ แถมไปสารภาพรักที่ชายหาด แต่งตัวสั้นหล่อ แถมยังเอาใจใส่ขนาดนี้จริงไหม
อือ
คุณอยากให้ฉันหวั่นไหวหลังกลับไปใช่ไหมฮะ คุณคิดว่าคุณเจ้าเล่ห์ไหมล่ะ
ผมไม่เห็นว่าคุณจะหวั่นไหวตรงไหนเลย คุณกลับไปก็ย้ายบ้านเฉยนี่ วันๆในโมเมนต์ WeChat ก็เอาแต่โพสต์บะหมี่ที่พ่อคุณทำเกี๊ยวที่แม่คุณห่อพัดลมของคุณยายเห็นมีความสุขอยู่ทุกวันเนี่ยไม่เหมือนผมที่อกหักอารมณ์เศร้าอย่างผมหรอก
ฉันมีความสุขที่ไหนกัน ฉันสับสนมากต่างหาก ฉันไม่คบกับแฟนแบบทางไกล
ใช่ผมรู้สำหรับคุณคนละเมืองก็คือทางไกลแล้วล่ะ
อืม แต่ว่าก็รู้สึกเบาใจนะ ความคิดคนอาจเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาจริงๆ เมื่อพบคนที่ต่างกันมาตรฐานก็ต่างกันไป แต่ฉันไม่ใช่เด็กแล้ว ที่รู้สึกจะไม่สนใจอะไรเลย ยังไงก็ต้องคิดว่าอนาคตควรจะทำยังไง ต้องมีวิธีที่พอจะเป็นไปได้ ถึงจะค่อยคิดขั้นต่อไปใช่ไหมหืม
ใช่ ตอนนั้นผมก็คิด ถ้าคุณกลับปักกิ่งจริงๆอ่ะ อย่างมากนะผมก็บินไปหาคุณที่ปักกิ่งได้ แต่ใครจะคิดล่ะว่าคุณวางแผนจะกลับมาซื้อโฮมสเตย์
<laughs> ฉันจะบอกให้นะ โฮมสเตย์นะ ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจทำ ฉันเองก็ทำการบ้านมาหนักเหมือนกัน ฉันไปถามผู้เชี่ยวชาญตั้งหลายคน แล้วก็ลังเลอยู่นานเลย
อ๋อ
สุดท้ายเรื่องร้านหนังสือก็ทำให้ฉันมั่นใจในท้ายที่สุด แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องฉันน่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเธอก็ทำให้ฉันรู้สึกว่า จะลังเลไม่ได้อีกต่อไป คนเรามีเรื่องไม่คาดคิดตั้งเยอะ ฉันไม่อยากเสียเวลาไปขนาดนั้น หลังคิดหน้าคิดหลังแล้วก็มีเรื่องให้กังวลมากมาย